ชาดกชาติที่36สังขธมณชาดกคนเป่าสัง ธรรมนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ถ้ามีหยังเกินพอดีมีแต่เสียหาย พุทธสุภาษิตสอนไว้ว่าพ่อใจตามมียินดีตามได้นำสุขมาให้ประพันธ์กรโดยอาจารย์ดวงจันน้อยวังสาลุนจากนี้เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
โอ้ยละน้อ มาฟังเรื่อง แม่นต่อไป มาฟังเรื่องแม่นต่อไป หนอ คนไทย โอ้ย หนอ ละนอ แล้วมาสิได้ก้าวเรื่องแต่ปางก่อนพระโคดมชาติที่36เด้อได้เกิดเป็นสาวบ้านอยู่กับบิดาท่านมีฝานั้นมีฟังมีอาชีพเป่าสังเป็นดนตรีเป่าเอิ่นพิธีท่านแต่ละเมืองคนเป่าสังอยู่เบื้องเมืองใหญ่พาราณสีงานพิธีบวงสรวงควงนครซ่อนหัวงานเอาผัวเมียซ่อนพิธีก่อนบอกให้เป่าสังนั่นเป็นเครื่องเอิ่นเซินเจ้าว่าหมู่ผม งานพิธีกาบก้มเอาเลิกพิธีหยังเพิ่นเอาสังมาเตือนเป่าเซินส่วนใหญ่เป่ามาหลายจนไว้ลำเงินหรือคำค่าจ้างใจ มีเงินหลายเหลือห่อไว้หลายใดนั่นว่าดีเป่าอยู่พุ่นอยู่พี่กะใหญ่ที่บ่มีสุดเทวบุตรเทวดาเป่าให้มากะมารวมต่อมาพากันใหญ่เดินสายหาเป่ามีเงินหลายไผกะเว้า มีเงินหลายไผกะเว้า หนอรวยย้อนว่าเป่าสังมีฐานะมั่งคั่งกะหูข่าวถึงโจรมันมาเตรียมคอยทางคอยทางระวังเที่ยวขั้นเดินใหญ่ซุ่มจอมโจรอยู่ในค่ายกะพากันนั้นมาคู่โจรกะหายฟูฟู บ่มีซาว่าอยู่นานปนเอาเงินจากท่านลูกกับพ่อทั้งสองคอยได้ยินเสียงสังหอดหูขโมยหายพา กันมาสิทำลายเอาสตางค์นั้นปันแบ่งข้าวนี่โจรกันแก่งมาแย่งผู้เป่าสังเงินอยู่ในกระบังในกระบอกแจฝาจนมันหาเอาไปนั่นบ่ยอมให้เล่าใส่เงินเป่าสังหามาได้ ลดเป็นไปเกียงอ้อยห้อย งานรับจ้างก็แหงหน่อยสมัยเทบโตมานิทานนี่ละแม่ป้าเพิ่นเขียนจากชาดกทำอีหยังให้พอดียาสิทำขั้นเกินแท้มีแต่เสียหายแย่คันทำหยังเกินน้อยทำนิทานเรื่องนี่เพิ่นสอนให้ว่าแต่ทานในบาลีนั่นละท่านเพิ่นเขียนว่าตุตะถิสุขายาวิตาลีตะเรนะให้จื้อจำเอาไว้ คือพอใจตามนี้ยินดีตามตนใดสินำสุขมาให้ทาน คนเป่าสังนี่ละทาน ขอลงไว้ แม่นบ่ลายเด้อคุณยาย โอ้ยน้อยละน้อ
หาย พุทธสุภาษิตสอนไว้ว่าพ่อใจตามมียินดีตามได้นำสุขมาให้